รู้หรือไม่การประมูลรถยนต์ครั้งแรกในไทยเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2534 เดี๋ยว Ox Channel จะเล่าให้ฟัง นายเทพไทยศิลา นักธุรกิจค้ารถยนต์มือสองได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น และได้เห็นโอกาสใหม่ในการทำธุรกิจประมูลรถ ซึ่งในประเทศไทยยังไม่เคยมีธุรกิจนี้มาก่อน จากความถนัดในธุรกิจรถยนต์มือสอง เขาจึงได้เริ่มศึกษาแนวทางประกอบธุรกิจประมูลจากหลาย ๆ ประเทศ เช่น อเมริกา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และในปี 2534 ก็ได้ก่อตั้งบริษัทสหการประมูลจำกัดด้วยทุนจดทะเบียน 3 ล้านบาท ถือเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจด้านประมูลรถยนต์แห่งแรกในประเทศไทย ต่อมาก็ได้แปรสภาพบริษัทเป็นมหาชน และได้เริ่มซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ MAI ครั้งแรกในวันที่ 9 สิงหา พศ 2556 สหการประมูลได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง และได้กลายเป็นผู้ให้บริการประมูลแบบครบวงจร ปัจจุบันมีลานประมูลทั้งหมด 13 สาขา และ 43 คลังสินค้า ครอบคลุมทั่วทุกภาค ผ่านมาแล้วกว่า 33 ปี ที่สหการประมูลยังคงยืนหยัดอยู่ในธุรกิจนี้ สหการประมูลที่ 1 เรื่องประมูล